สวัสดีครับดวงรายวันของวันที่ 17 สิงหาคม 2565 นะครับ มารับพลังงานดีๆนะครับ จากไพ่ชุดนี้นะครับ Rider Waite Spirit Tarot นะครับ ชุดวิญญาณสดใสนะครับ เป็น Rider Waite นะชุดใหญ่ที่มีพลังงานไพ่ที่ยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ ใครที่ชมทาง TikTok ช่วยกดแชร์นะครับ ช่วยกดหัวใจนะกด คอมเมนต์นะเพื่อรับพลังงานอันเป็นมงคลนะครับ แล้วก็ช่วย กดติดตามโปรไฟล์อาจารย์ไว้ด้วยเนาะนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ ดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง 7 วันจะเป็นอย่างไร เรามาวัดพลังงานไพ่ กันเลยนะครับ ตั้งจิตดีๆ เริ่มจากนะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ได้ไพ่8ไม้เท้านะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความขยันหมั่นเพียร การดิ้นรนการต่อสู้ในเรื่องของกิจการงานที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้ อาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้ นะครับ คุณประสบความสำเร็จนะครับ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นในความสามารถของคุณ งานก็จะมานะครับ การเงินนะครับเขาบอกว่างานดีเงินก็มานะช่วงนี้เงินสะพัดเลยเก็บหน่อยนะ สุขภาพนะครับ ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยเพราะโหมงานหนักเกินไป คนโสดนะครับ ต้องดูใจต้องลองใจค่อยๆคบค่อยๆคุยนะครับ และส่วนคนที่มีคู่อาจารย์ว่าช่วงนี้ให้ระวังอารมณ์คุณทั้งสองคนแต่นะครับ คุยกันดีๆ ดีกว่าทะเลาะกันนะครับ คนวันอาทิตย์นะครับ ให้ไปไถ่ชีวิตโคกระบือ นะแล้วก็บริจาคเลือดนะครับทำบุญโรงพยาบาลนะครับ ถวายอาหารก็เป็นพวกชะอมทอดนะครับ มะรุมอะไรอย่างเงี้ยนะจะได้มีโชคนะครับ จะได้ร่ำรวยนะ สีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้นะครับ ให้ใช้สี แดงนะครับ โทนส้ม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ว้าวนะฮะ ได้ไพ่5ไม้เท้านะครับ เป็นไพ่ไม้เท้าอีกแล้ว นะช่วงนี้การงานยุ่งเหยิงนะครับ วุ่นวายทีเดียวนะครับ แต่ในเรื่องของการเงินก็ เก็บหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าได้มาก็ไม่ได้เก็บเลยในช่วงนี้เนาะ แล้วก็ สุขภาพนะครับ ให้ดูแลนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความเครียดเรื่องงานเรื่องเงินนะครับ และ ปัญหาต่างๆที่เข้ามา คนโสดครับมักจะยุ่งเหยิงวุ่นวายนะครับ บางทีเข้ามาพร้อมๆกันทั้งปัญหาทั้งความรักก็เลยไม่ค่อยจะ ลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับ คนที่มีคู่อาจารย์บอกเลยครับ ช่วงนี้ คุณต้องระวังเรื่องอารมณ์ความขัดแย้งการมีปัญหาความเครียดความคิดนั่นเองนะครับ คนที่เกิดในวันจันทร์จึงต้องทำบุญเสริมดวง บูชาคุณพ่อแม่นะครับ พระแก่ๆใส่บาตรด้วยของนิ่มๆนะครับ พวกแกงจืดเต้าหู้นะครับ หมูสับอะไรประมาณนี้นะ พวกผัดเต้าหู้ผัดกุ้ยช่ายขาว นะครับ เอาไปใส่บาตรอย่าลืมสังฆทานยาด้วยนะครับ สีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้ให้เป็นสีส้มไปเลยนะครับจะโชคดีมากๆ ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ มาดูดาวอังคารได้ไพ่9ถ้วยว้าวนะครับพลังงานของไพ่ใบนี้หมายถึงความสบายๆความสนุกสนานการ ประกอบกิจการงานต่างๆก็จะได้ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับการเงินโอ้มีเงินนะแต่ไม่เก็บเงินเลยนะครับในช่วงนี้เนาะ คน <coughs> สุขภาพระวังเรื่องของการเจ็บป่วยเพราะว่าแหมสังสรรค์ปาร์ตี้เยอะเหลือเกิน นะครับแล้วก็คนโสดนะฮะเวลามีความรักก็มักจะมีมา พร้อมๆกันนะครับหลายๆคนอะไรเงี้ยนะส่วนคนที่มีคู่ให้ระวังปัญหานะครับมือที่3ที่จะเข้ามาฝั่งของคุณนี่แหละทำให้ความรักอาจจะมีเรื่องระหองระแหงกันได้นะครับเพราะว่าเรามันเจ้าชู้เหลือเกินนะฮะท่านที่เกิดในวันอังคารครับอาจารย์อยากจะให้คุณเนี่ย นะไปทำบุญปิดทองพระนะครับ ปิดทองฝังลูกนิมิต ทำบุญพระประจำวันเกิดในทุกๆวันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ถวายสังฆทานนะครับกรวดน้ำให้กับเทวดาประจำตัว นะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวร สีที่ใช้เสริมดวงวันนี้ให้เป็นสีทองสีอัมพันธ์จะดีมากครับ ท่านที่เกิดในวัน พุธครับ ได้ไพ่3ไม้เท้านะครับ ว้าวเขาบอกว่ากิจการมีการต่อยอดนะครับมีเรื่องของการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะครับต่อยอดจากของเดิม นะครับการเงินค่อยเป็นค่อยไปครับมีการปรับตัวให้ดีขึ้นนะครับ สุขภาพนะฮะดูแลในเรื่องของเส้นเอ็นนะครับช่วงนี้เนาะ ระวังเอ็นยึดตะคริวอะไรเงี้ยนะฮะต้องดูนิดนึง คนโสดครับช่วงนี้ต้องบอกว่า ความรักของคุณชัดเจนขึ้นนะแต่ อย่าใจร้อนครับนะค่อยเป็นค่อยไปท่านที่มีคู่แล้วช่วงนี้ต้องบอกว่าอืดๆดูเหนื่อยๆดูเหมือนแฟนไม่ค่อยใส่ใจ แต่จริงๆแล้วเขากำลังที่จะสร้างฐานะสร้างครอบครัวสร้างความรักของเราให้มั่นคง เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธครับอย่าคิดเยอะอย่าใจร้อนนะครับเสริมดวงด้วยการไปปล่อยปลาหมอสัก8ตัวนะครับ ทำบุญโรงพยาบาลนะครับแล้วก็บริจาคโลหิตด้วยนะครับไถ่ชีวิตโคกระบือ ที่สำคัญใช้สีเสริมดวงเป็น สีขาวครีมครีมนะครับ ถ้าเป็นพุธกลางวันพุธกลางคืนใช้สีม่วงๆครับผมจะดีมาก ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ คนวันพฤหัสบดีนะครับได้ไพ่ สี่ถ้วยนะฮะไพ่สี่ถ้วยบ่งบอกถึงความช่างเลือกในช่วงนี้ไอ้เรื่องที่มันอยู่ใกล้ตัวเนี่ยไม่ทำนะครับไปมองเรื่องที่อยู่ไกลตัว บางครั้งมันก็ไม่สมหวังนะครับ อาจารย์อยากให้เริ่มเรียงลำดับความสำคัญ ใหม่นะครับนะอะไรที่ใกล้ตัวทำก่อน การเงินก็เหมือนกันครับช่วงนี้มีคนให้ความช่วยเหลือนะรับไปเถอะนาไม่เป็นไรหรอก นะครับส่วนเรื่องของ สุขภาพนะช่วงนี้ให้ระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้าเพราะคิดเยอะ นะครับแล้วก็ คนโสดนะเขาบอกว่ามีคนแอบรักแต่คุณไม่สนใจเนาะ เขาบอกว่ามักจะไปรักคนที่อยู่ไกลตัวส่วนคนที่มีคู่ครับต้องรับผิดชอบครอบครัวคุณแล้วแหละนะครับบางครั้งคุณไปเอาใจใส่กับคนที่ยังไม่รักคุณเลยเนี่ยอันนี้ต้องลำบากแล้วนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสครับเขาบอกว่าวันนี้เนาะให้หาของเส้นๆไปถวายพระนะครับอย่างเช่นนะฮะ บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้นะครับไปถวายพระขนมจีนนะครับ ผักผลไม้นะครับ ทำบุญพวกสื่อธรรมะนะฮะแล้วก็สีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้คนวันพฤหัสใช้สีเขียวจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ วันศุกร์วันนี้นะครับได้ไพ่ Page of Wands นะครับเด็กถือไม้เท้าต้องบอกว่าไพ่ใบนี้ นะครับจะเริ่มต้นเริ่มกิจการใหม่ได้ดีนะครับช่วงนี้มีกิจการหรือมีงานใหม่ๆเข้ามาทำให้เต็มที่ครับการเงินก็เริ่มที่จะฟื้นตัวแล้วนะครับสำหรับคนวันศุกร์เนาะเพราะฉะนั้นหมั่นเก็บเงินหน่อยนะสุขภาพนะครับ ก็ช่วงนี้ก็แข็งแรงดีคนโสดครับช่วงนี้ความรักเริ่มก่อตัวเริ่มดีขึ้นนะ คนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ความรักสดใสนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนวันศุกร์วันนี้ถือว่ามีแต่เรื่องดีๆเขาบอกว่าทำบุญกับพระเณรนะครับเณรพระฤดูร้อนหรือว่าลูกเณร หรือวัดที่เขามีการบวชเณรโรงพยาบาล กลุ่มพวกฝ่ายกุมารแพทย์เด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะก็จะ หนุนดวงของคุณเองนะครับแล้วก็ ที่สำคัญสีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้เป็นสีชมพูเข้มๆนะครับมา คนที่เกิดในวันเสาร์ครับ คนที่เกิดวันเสาร์ครับได้ไพ่ King of Cup นะครับเขาบอกว่าจะมีผู้ใหญ่เมตตาการทำงานจะเริ่มต้นได้ดีนะครับการเงินก็มีคนช่วยเหลือเนาะ สุขภาพช่วงนี้ก็ดูแลนิดนึงนะครับคุณเป็นคนใจดีมากเกินไปบางครั้งมีเรื่องเครียดๆก็ไม่ค่อยที่จะระบายให้ใครฟังนะ คนโสดนะครับเขาบอกว่าจะมีคนแนะนำความรักมาให้คุณเป็นคนใจดีนะครับ และคนที่มีคู่อาจารย์เชื่อว่าความรักช่วงนี้คุณสดใสมากๆเขาบอกให้ทำบุญกับพ่อแม่นะครับทำบุญกับพระผู้ใหญ่ที่สำคัญอย่าลืมไข่ดาวไข่ตุ๋นไข่เจียวแกงเผ็ดต่างๆนะครับนำไปถวายพระ นะแล้วก็ทำบุญกับวัดที่มีพญานาคสีที่ใช้เสริมดวงวันนี้ใช้สี แดงเลือดนกหรือสีดำไปเลยนะครับก็จะโชคดีนะครับ